ก็พาชมเนาะ
Hein?
พาเที่ยวเนาะ เอ้าเชลีแค่คริสต์มาสเองทำไมเป็นอย่างเงี้ย เป็นเดอะโลใช่ไหม
quatre, cinq, six. Vous aviez trois et trois. Six tours qui vont bloquer.
เป็นเดอะโลใช่ไหมเชลี
Hein?
เป็นน้ำใช่ไหม
Non, for take care when people ma for
อ๋อ
take château ni.
อ๋อ
Que ni for take care. Ni when people want for make guerre ni war.
อ๋อ
Go ni mais mi ni mais
อ๋อ อ๋อเวลาลบกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ni siam. Mi people new new ni ni ni.
อ๋อวีวี เราต้องเดิน เสียวเนาะ เหมือนอยุธยาอะ เว้ยใช่ จะเสีย เพราะฉะนั้นรีบเดินไหม คืออยากฟังนะแต่ว่ามันนานไง เพราะจะ
Tu veux monter là-haut? Hein?
มาเอาเลย
Tu veux monter?
ไม่เอาฝนตกด้วยเนี่ย
On take picture swear.
เออไปไปอีกแล้ว สวยทุกครั้งอ่ะ สองคนอ่ะ ชอบ กุญแจแบบโบราณเนาะ เร็วๆเสียเวลา ไปขึ้นไปม้าถ่ายให้ ขึ้นไปม้าจะถ่ายให้ ดูสิดูสิที่
เอามาถ่ายหน่อยดิ
Non, non.
ถ่ายเองเหอะ
Vas-y, vas-y, je te les enverrai, c'est bon.
ไม่มีเวลา action อะไรไม่ได้นะ ให้ดู สถานที่ที่เขาทำนะคะ มันเป็นรูอะไรอ่ะ อ๋อ รูตัน เขาจะทำ รูแค่นี้เนาะ
Pourquoi parce que lui, on aurait su ce que c'était ici. Il va le dire, lui, après.
ถ่ายกว่า
เป็นขี้วัว
อืม เฮ้ยบ้าน
Et hop, devant la photo.
นี่
Au revoir.
โนไอไอห้องนี้มันสวยไง อ่ะ คือที่แรกไม่อยากขึ้นมาไงพอขึ้นมาแล้วมันเออมันสวยก็ถ่ายให้คุ้มเนาะ เนี่ย มัน
ก็ไม่บอกว่าไม่เห็นเราปะเอาแว่นตัวเองมาให้ใส่
คือมันมันสูงไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ไม่อยากเอิดลงไปนะเนี่ย เนี่ย คนนี้เขาท้องแล้วแต่ว่าเดินเก่งๆเนี่ยมันสูงนะ จะเป็นนี้สุดยอดแล้วก็ นี้ หืม วิลลี่อ่ะ ไปทุกที่นะจ๊ะนางอ่ะ
Truc sur les.
ฮะ
Ils ont rajouté encore un truc sur les photos.
อะไร อันนี้ไอไอเซลฟี่
Comment ça, no? Ah bon? Ça, c'est quoi? C'est pas un selfie que j'ai fait là?
อุ้ยนั่ง โทรศัพท์ไปตั้งงั้นไง
อยากให้เอาไม้เซลฟี่ เลย
Là, c'est beau, là.
อย่า
Là, c'est beau, là.
คือวิลลี่นางลืมไม้เซลฟี่อ่ะเราเลยนางเลยถ่ายได้น้อยไง ไม้เซลฟี่นางอยู่ในรถ ไอชอบตรงดอกไม้คือชอบดอกไม้ของเมืองที่นี่สวยมาก
Encore bas.
เขาจะแบบไม้เซลฟี่เอาเขาไม่อะไรกันมีหรอ
โน
Et si? Bah, de toute façon, on sort, là.
ไม่ เอาแล้ว
แล้วเราจะไปกันไหมหรอ
ระวัง เฮ้ยเราเดินไปตั้งไกลนู่นอะ
นี่มาจับดูดิ
อะไรหรอ ไม่เอา
ว่ามันอะไรไม่รู้
เป้ ล้างมือไม่รู้ขี้นงขี้นกอะไรหรือเปล่าสาหร่ายเนี่ย
มันไม่ใช่สาหร่ายมันคือมูส แปลว่าฟอง
ไม่เขาเรียกว่าตะไอ
มันคือฟองหญ้า
ตะไคร่เอาล้างแอลกอฮอล์เลย มีเหรียญไหมชลี มีเพียสไหมจะแลกเหรียญไว้